สิบ อันดับอัครพรหมยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคหนึ่ง อันดับที่ สิบ นะครับ ผมยกให้เย่กวน วิญญาณยุทธดอกเบญจมาศสวรรค์ ราชทินานามพรหมยุทธเบญจมาศ ระดับพลัง เก้าสิบห้า วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ ส่วนเหตุผลที่ผมให้อันดับ สิบ นะครับ คือเย่กวนเนี่ยแม้จะเป็นระดับอัครพรหมยุทธ์ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับอัครพรหมยุทธ์ตัวอื่นๆในเรื่อง เย่กวนอ่ะพลังน่าจะอ่อนที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ โดยดูจากตอนที่เย่กวนสู้กับตูกูปอนะครับ แม้ว่าพลังจะห่างกันถึง สาม ระดับนะครับ แต่ก็แทบจะได้เปรียบไม่ได้เยอะเลยนะ ส่วนตอนที่สู้กับถังซานนะครับ ตอนตอนนั้นถังซานเพิ่งจะเป็นระดับวิญญาณพรหมยุทธ์เองมั้งก็ยังสูสีนะครับ แล้วก็ดูตอนที่เย่กวนสู้กับเฉินซิน ก็คือว่าวิญญาณยุทธดอกเบญจมาศเนี่ยจะเป็นการใช้เศษดอกเบญจมาศเปลี่ยนเป็นใบมีดดูอย่างทักษะอื่นๆนะครับ เป็นสะเก็ดมีดบ้าง เป็นกงจักรบ้างอะไรทำนองนี้นะครับ พลังโจมตีหลักๆก็ไม่ได้รุนแรง แล้วก็ถ้าไม่มีมารอสูรเนี่ยเขาก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลย ดูจากตอนที่ปีปีตงเนี่ยให้เย่กวนไปเผาเผาเสบียงของฝั่งจักรวรรดิเทียนโตนะครับ มันก็มีตัวตัวละครในเรื่องก็มีตัวที่พูดอยู่นะว่าตั้งแต่เสียมารอสูรไปอ่ะเย่กวนก็โดนลดระดับความสำคัญลงเยอะเลยนะครับ ก็เลยจัดอันดับให้เป็นอันดับที่สิบนะครับ เรามาดูต่อกันที่อันดับที่เก้านะครับ อันดับที่เก้าเนี่ยผมจัดอันดับไว้สองตัวนะครับ ก็คือหมีอสูรแล้วก็พรหมยุทธ์เสือดาวผี ระดับพลังเท่ากันคือ เก้าสิบห้า นะครับ วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ ทั้งคู่เนี่ยมาจากหอสังฆราชนะครับ ถูกจัดอันดับไว้ว่าจะเป็นผู้ทำพิธีอันดับต่อไป แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยได้รับหน้าที่ให้ไปต่อสู้กับเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อโดยเสือดาวผีเนี่ยเข้าไปต่อสู้กับนิ่งหลงหลง แต่ว่าถูกเฉินซินอะสกัดไว้ได้ ส่วนหมีอสูรเนี่ยต่อสู้กับเสี่ยวอู่แล้วก็ถูกเสี่ยวอู่จับโยนใส่ทักษะที่หกของปีปีตงก็เลยเสียชีวิตไป ส่วนเสือดาวผีเนี่ยมาโดนเฉินซินสังหารอีกทีด้วยทักษะที่แปดตอนที่บุกด่านเจียหลิงนะครับ ตอนที่ถังซานใช้คลื่นถล่มด่านนะครับ ก็เสือดาวผีก็ตายตรงนั้นเลย โดยฝีมือของเฉินซินนะครับ ก็เลยจัดอันดับเป็นอันดับที่เก้าทั้งคู่เลยนะครับ อันดับที่แปดนะครับ กู่หลง วิญญาณยุทธมังกรกระดูก ราชทินานามพรหมยุทธกระดูก ระดับพลัง เก้าสิบห้า วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ กู่หลงเนี่ยเป็นผู้อาวุโสของตำหนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับ เป็นคู่กับเฉินซินนะ แล้วก็เป็นคู่แข่งกันด้วย กู่หลงเนี่ยความสามารถคือการใช้กระดูกนะครับ เพราะว่าวิญญาณยุทธเป็นมังกรกระดูกเนาะ แล้วก็มันจะมีอีกทักษะหนึ่งคือวาร์ปได้แบบเคลื่อนที่เหมือนมารอสูรอะแบบวาร์ปวุบวุบวุบอะเคยเห็นใช้ตอนที่ช่วยถังซานตอนสู้กับเท่ากอริลลานะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่พลังของกูหลงอะได้ได้แสดงอย่างเต็มที่ก็คือตอนที่ใช้ทักษะที่เก้านะครับปะทะกับทักษะที่หกของปีปิตง ซึ่งตอนนั้นอ่ะปีปิตงอ่ะคือระดับ เก้าสิบเก้า แล้วนะ อีกนิดเดียวก็คือเป็นเทพแล้ว แล้วก็แม้จะว่าได้หอแก้วเจ็ดสมบัติในการช่วย buff นะ แต่ว่าพอปะทะกันอ่ะก็ทำให้ปีปิตงน่ะบาดเจ็บได้พอสมควรเลยนะ แล้วก็กูหลงก็ไม่ได้บาดเจ็บขนาดนั้นอ่ะ บาดเจ็บแค่เล็กน้อยอ่ะ ก็คือพลังก็สมควรอันดับที่แปดครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ กุ๋ยเม่ย วิญญาณยุทธมารอสูร ราชธินานามพรหมยุทธมารอสูร ระดับพลัง เก้าสิบห้า วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ กุ๋ยเม่ยเนี่ยเป็นผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยคือการที่จะมาช่วย เย่กวนสังหารถังซานที่จะไปงานประลองวิญญาจารย์นะครับ เข้าต่อสู้กับตูกูปอ แล้วก็ทำให้ตูกูปอเนี่ยหวาดกลัวพอสมควรนะ แล้วก็มาช่วยเย่กวนเนี่ยต่อสู้กับเฉินซินอีก แต่ว่าก็พ่ายแพ้เฉินซินไปนะครับ โดยตอนที่เขาพูดกับปีปิตงว่าเขาอ่ะสามารถสังหารถังซานแม้จะมีพรหมยุทธ์พิษเนี่ยคุ้มครองอยู่เนี่ยเขามีความมั่นใจถึงแปดส่วนเลยนะว่าจะสังหารถังซานได้ แต่ต่อมาก็ถูกถูกสังหารโดยถังซานนะครับ โดยการใช้ตีศูนย์เทพสมุทรในการสังหารนะครับ ร่างกายก็แหลกสลายไปเลย เลยจัดอันดับเป็นอันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่หกนะครับ อันดับที่หกเนี่ยผมจัดไว้อยู่สองคนนะครับ ก็คือ พรหมยุทธ์พิชิตมาร แล้วก็พรหมยุทธ์เชวนจิน ระดับพลังวิญญาณ เก้าสิบหก วิญญาณยุทธกระบองผนึกมังกรนะครับ วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ พิชิตมารกับเชวนจินเนี่ยเป็นผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธเป็นผู้ทำพิธีอันดับที่หกและเจ็ดนะครับ ทั้งคู่เนี่ยปรากฏตัวในตอนศึกที่ด่านเจียหลิง ตอนที่ถังซานเกือบจะชนะปีปีตงได้แล้วนะ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมาปรากฏตัวและหยุดหยุดถังซานไว้ได้นะ แต่พอสู้กันอ่ะก็แพ้ถังซานนะ เกือบถูกสังหารแล้วด้วย ดีนะที่มีผู้ทำพิธีอันดับที่สองอ่ะมาช่วยไว้ทัน โดยทั้งคู่เนี่ยเขาบอกไว้ว่าถ้าทั้งสองคนเนี่ยร่วมมือกันอ่ะสามารถต่อสู้กับราชินีนามพรหมยุทธ์ระดับที่ เก้าสิบเก้า ได้เลยนะครับ ก็เลยจัดอันดับเป็นอันดับที่หกนะครับ อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าเนี่ยผมจัดไว้อยู่สามคนเลยนะ เรียงกันเลย ผู้ทำพิธีอันดับที่สาม สี่ ห้า วิญญาณยุทธเทวปักษามรกต ราชสีเพลิง คันศรน้ำแข็ง ราชธินานาม พรหมยุทธปักษามรกต พรหมยุทธราชสีเพลิง พรหมยุทธคันศรน้ำแข็ง ระดับพลังวิญญาณเท่ากันที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ วงแหวนวิญญาณเหมือนกัน สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ ทั้งสามคนเนี่ยปรากฏตัวพร้อมกับกระบองเชียนจินและพิชิตมารเลยนะ ก็คือว่ามาช่วยกองทัพของปีปิตงเนี่ยหยุดยั้งกองทัพของอาณาจักรเทียนโตนะครับ คันศรน้ำแข็งเนี่ยได้รับหน้าที่ไปสังหารราชาเตี่ยเปิงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อนี้นะ แล้วก็เทวปักษามรกตราชสีเพลิงเนี่ยก็คือต่อสู้กับเฉินซินแล้วก็กู่หลงนะครับ โดยปักษามรกตเนี่ยใช้ทักษะที่แปดโจมตีใส่เฉินซินโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับ ส่วนทักษะที่แปดของราชสีเพลิงเนี่ยอันนี้โกงมากนะสำหรับผมผมว่าก็คือการใช้พลังวิญญาณเนี่ยควบคุมวิญญาณยุทธสายสัตว์ของ ของวิญญาจารย์ที่พลังวิญญาณระดับต่ำกว่ามหาปราชญ์วิญญาณได้นะ ก็คือโกงมากเลยนะ ถ้าระดับพลังไม่ถึงเนี่ยโดนควบคุมให้โจมตีพวกเดียวกันเองได้นะ แล้วก็ที่จัดอันดับเป็นอันดับที่ห้าเพราะว่าทั้งทั้งสามคนเนี่ยมันมันไม่ได้เก่งขนาดไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าไอคนที่อยู่บนบนอ่ะเออมันมันต่อหรือว่าคู่ต่อสู้มันแข็งแกร่งเกินไปก็ไม่รู้นะไอคันสอนน้ำแข็งเนี่ยสู้กับไอ พี่ชายของถังห้าวก็คือถังเซี่ยวใช่ไหมก็แพ้เพราะว่าโดนค่ายกลห้าวเทียนนะส่วนเทวปักษามรกตกับอ่าราชสีเพลิงเนี่ยร่วมมือกันสู้กับเฉินซินแล้วก็กู่หลงนะอ่าลองคิดดูนะเฉินซินกับกู่หลงอ่ะพลังวิญญาณคือเก้าสิบเจ็ดกับเก้าสิบห้าใช่ไหมแต่ว่าเทวปักษามรกตแล้วก็ราชสีเพลิงเนี่ยก็คือเก้าสิบเจ็ดกับเก้าสิบเจ็ดแล้วสู้กันอ่ะมันก็สูสีนะแล้วมันตัดสินแพ้ชนะไม่ได้ด้วยนะก็เลยคิดว่าระดับห้าเนี่ยก็เหมาะกับทั้งสามคนแล้วครับ มาถึงอันดับที่สี่นะครับเฉินซินนะครับวิถีกระบี่เฉินซินวิญญาณยุทธกระบี่เจ็ดสังหารราชธินามพรหมยุทธเทพกระบี่ระดับพลังเก้าสิบเจ็ดวงแหวนวิญญาณสองเหลืองสองม่วงห้าดำเฉินซินเนี่ยเป็นผู้อาวุโสของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินะบทของเขาเนี่ยเด่นมากๆเลยนะอ่าอย่างเช่นในตอนที่สำนักวิญญาณยุทธโจมตีหอแก้วเจ็ดสมบัติอะเฉินซินก็สู้ห้าต่อหนึ่งกับราชธินามพรหมยุทธนะถึงพวกนั้นเขาจะเป็นราชธินามพรหมยุทธที่ยังไม่ถึงระดับอัครพรหมยุทธอะแต่ก็เป็นราชธินามพรหมยุทธอะเข้าใจปะก็คือแต่ว่าเฉินซินอะสู้ได้แล้วก็ชนะด้วยมั้งเสียแขนไปข้างเดียวอ่ะแล้วในภาคสงครามนะเฉินซินก็ยังมีบทเด่นๆอีกนะไม่ว่าจะเป็นในตอนที่สังหารไอเสือดาวผีแล้วก็ตอนที่สละตัวเองกับกูหลงอะรับการโจมตีของปีปิตงเพื่อช่วยถังซานอะอันเนี้ยเฉินซินก็มีบทเด่นมากเลยนะแล้วก็เก่งมากด้วยก็เลยจัดอันดับเป็นอันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สามนะครับถังเซี่ยววิญญาณยุทธค้อนเฮ้าเทียนราชธินานามพรหมยุทธเซี่ยวเทียนระดับพลังเก้าสิบเจ็ดวงแหวนวิญญาณสองเหลืองสองม่วงห้าดำถังเซี่ยวเนี่ยเป็นพี่ชายของถังห้าวนะครับแล้วก็เป็นประมุขสำนักห้าวเทียนคนปัจจุบันด้วยถังเซี่ยวเนี่ยมีวิญญาณยุทธคือค้อนห้าวเทียนวิญญาณยุทธอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะครับถังเซี่ยวปรากฏตัวตอนที่ถังถังซานเนี่ยกลับไปเยือนสำนักห้าวเทียนนะครับตอนนั้นก็เป็นประมุขแล้วนะแล้วก็มาปรากฏตัวอีกทีคือช่วยราชาเสี่ยเปิงปะทะกับคันสอนน้ำแข็งอะชนะด้วยนะแล้วก็ถังเซี่ยวอะโดนลุมสามต่อหนึ่งด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคันสอนน้ำแข็งเทวปักษามรกตแล้วก็ราชสีเพลิงอะแต่ก็พ่ายแพ้ให้กับถังเซี่ยวนะพลังแบบว่าโหดจัดๆเลยก็เลยจัดเป็นอันดับที่สามนะครับพรหมยุทธ์เซี่ยวเทียนถังเซี่ยว อันดับที่สองนะครับพรหมยุทธ์จระเข้หิรันวิญญาณยุทธจระเข้ทองคำระดับพลังเก้าสิบแปดวงแหวนวิญญาณสองเหลืองสองม่วงสี่ดำหนึ่งแดงนะครับพรหมยุทธ์จระเข้หิรันเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกก็คือมาช่วยชวนจินและพิชิตมานะครับจากถังซานที่เกือบจะโดนสังหารนะและเขาอ่ะได้โจมตีถังซานจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เกือบจะสังหารได้ด้วยนะแต่ว่าถังห้าวอ่ะมาช่วยไว้ก่อนในการปะทะกันกับถังห้าวนะจระเข้หิรันอ่ะพ่ายแพ้นะแต่ว่าตามตามที่เขาได้พูดไว้ว่าเขาอ่ะมีความอาวุโสมากกว่าถังเฉินแล้วก็เชียนเต้าหลิวอีกนะถ้าถังเฉินได้เจอเขาอ่ะต้องเรียกเขาว่าผู้อาวุโสด้วยเขาอ่ะไม่ได้ออกมาจากหอสังฆราชอ่ะมาห้าสิบกว่าปีแล้วก็เลยทำให้เขาอ่ะไม่รู้จักกับโลกภายนอกเลยนะจนไม่รู้ว่าถังห้าวคือใครแล้วก็โดนถังห้าวตบไปซะแค่นั้นแหละครับเลยอยู่อันดับที่สอง แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ สุดยอดตัวตึงแห่งยุคนะครับ ถังห้าว วิญญายุทธค้อนห้าวเทียน ราชทินานามพรหมยุทธ์ห้าวเทียน ระดับพลัง เก้าสิบเจ็ด วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง สี่ดำ หนึ่งแดงนะครับ โดยวงแหวนวิญญาณสีแดงอ่ะได้มาจากอาอินสละให้นะครับ แล้วก็ถังห้าวเนี่ยเป็นพ่อของถังซานนะครับ พระเอกของเรื่องอ่ะ เป็นพ่อของพระเอกอ่ะ ถังห้าวเนี่ยมีความแข็งแกร่งที่แบบว่าเป็นตำนานของยุทธภพเลยนะ เพราะว่าเขาเล่าขานกันว่าถังห้าวเนี่ยคือพรหมยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะว่าในตอนที่ถังห้าวเนี่ยยังเป็นแค่วิญญาณพรหมยุทธ์น่าจะระดับ แปดสิบเก้า มั้ง สามารถเอาชนะราชทินานามพรหมยุทธ์สามคนได้เลยนะ ก็คือเบญจมาศแล้วก็มารอสูร แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือองค์สังฆราชองค์ก่อนนะครับ เชียนฉินจี เออ ถังห้าวเนี่ยมีทักษะการโจมตีก็คือระเบิดวงแหวนก็คือการระเบิดวงแหวนวิญญาณแล้วก็โจมตีแบบที่รุนแรงมาก การระเบิดวงแหวนวิญญาณเก้าวงของถังห้าวอ่ะเท่ากับการโจมตีของทักษะเทพเลยนะ แล้วก็ถังห้าวยังมีทักษะค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนอ่ะ แล้วถังห้าวยังมีเขตแดนเทพสังหารอีกโคตรตึงโคตรอันตราย ถังห้าวอ่ะต่อสู้กับระดับ เก้าสิบเก้า ก็คือเชียนเต้าหลิวอ่ะ ก็คือเชียนเต้าหลิวอ่ะไม่สามารถเอาชนะได้นะ แล้วก็ยังต่อสู้กับจระเข้หิรันที่เป็นระดับ เก้าสิบแปดอ่ะถังห้าวก็สามารถเอาชนะได้ คือถังห้าวอ่ะโคตรเก่ง การปรากฏตัวแต่ละครั้งเนี่ยโคตรพระเอก นึกว่าตำนานจอมยุทธภูตถังห้าว ผมบอกแค่นี้แหละ ก็เลยจัดเป็นอันดับหนึ่งพรหมยุทธ์ห้าวเทียนถังห้าว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับที่ผมจัดมา ไม่รู้ว่าถูกใจใครหรือว่าไม่ถูกใจใครบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่เป็นการจัดอันดับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของช่องนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ ถูกใจก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ